โควิดเป็นพิษต่อปอด คิดถึงตลอด เป็นได้แค่พี่น้องนะคะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้รับชมรายการข่าวเด็ดเกร็ดเศรษฐศาสตร์ รายการที่จะนำเอาสาระดีๆทางเศรษฐศาสตร์ มาเล่าสู่กันฟัง ให้ทุกท่านรู้เท่าทันเศรษฐกิจ และใช้ชีวิตอย่างชาญฉลาด กับพิธีกรสุดฮอตสองหนุ่มคุ้มบ้านเอื้อ จบแล้วรับชมซีรีส์ชุด ผู้บ่าวเกาหลีกับยาหยีหน้าเทา ต่อด้วยรายการคนดีสี่โมงเย็นค่ะ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนำท่านผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวเด็ดเกร็ดเศรษฐศาสตร์นะฮะ และในขณะนี้ก็ได้อยู่กับพิธีกรหนุ่มหล่อสองท่านเหมือนเดิมครับ
ผมณัฐพร พันเหนือ
และผมฮิรันเทียบกลาง รายการข่าวเด็ดเกร็ดเศรษฐศาสตร์นะฮะ เป็นรายการที่จะนำความรู้เรื่องราวดีๆที่เกี่ยวกับเศรษฐศาสตร์นั้นมาเล่าสู่กันฟังเพื่อให้ทุกคนได้ติดตามข่าวสารทางเศรษฐศาสตร์และใช้ชีวิตอย่างชาญฉลาดไปพร้อมๆกัน เป็นประจำตามวันที่เราอยากออกรายการครับ
อืม
ก่อนที่เราจะไปรู้เกี่ยวกับเรื่องราวดีๆที่เราได้เตรียมมาในวันนี้ เราต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเรากันก่อนฮะ
สนับสนุนโดยปากกาตราเพื่อนรัก เขียนดีเขียนลื่น เขียนไม่ติดยืมเพื่อนใหม่
ครับผมและผู้สนับสนุนอีกหนึ่งท่านนะฮะ ยาหม่องตาลิงถือลูกท้อทาทาทูทูอู้หูเหินขึ้น ครับผมสำหรับผู้สนับสนุนก็มีสองท่านแต่เพียงเท่านี้ครับ
สำหรับวันนี้นะครับ รายการ
รายการข่าวเด็ดเกร็ดเศรษฐศาสตร์นะฮะ
จะพาท่านผู้ชมไปพบกับ
อะไรอย่างนั้นนะครับ รายการข่าวเด็ดเกร็ดเศรษฐศาสตร์นะฮะวันนี้ก็จะพาทุกคนไปรู้จักเกี่ยวกับการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจแบบ K-shape นั่นเองครับคุณณัฐพรรู้จักกับการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจแบบ K-shape หรือเปล่าครับ
ครับ สำหรับผมนะครับ ผมยังไม่ได้ศึกษาเรื่องการฟื้นตัวเศรษฐกิจแบบ K-shape แต่ที่ผมคุ้นหูมาก็คือเป็นการฟื้นตัว เป็นรูปตัว V นะครับ เป็นการฟื้นตัวจากจุดต่ำสุดขึ้นได้อย่างรวดเร็วและร้อนแรงนะครับ และอีกแบบหนึ่งจะเป็นการฟื้นตัวแบบ K ผับ
ไม่ใช่แล้วครับอันนั้นคุณหิวหรือเปล่าครับคุณณัฐพร
ครับ
อ่านะครับผมวันนี้ผมก็จะพาทุกท่านและคุณณัฐพรนะฮะไปรู้จักเกี่ยวกับการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจแบบ K-shape นั่นเองครับว่ามีลักษณะอย่างไรมีข้อดีข้อเสียและเราจะมีวิธีการรับมือเกี่ยวกับการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจแบบ K-shape อย่างไรนะฮะแต่ก่อนอื่นที่เราจะไปรู้เกี่ยวกับรายละเอียดของการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจแบบ K-shape เราก็ต้องรู้จักเกี่ยวกับสาเหตุนะฮะสาเหตุของการ ฟื้นตัวทางเศรษฐกิจแบบ K-shape ก็คือว่าในสถานการณ์ปัจจุบันที่มีการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ แพร่กระจายไปยังทั่วโลกทำให้เศรษฐกิจนั้นตกต่ำอย่างหนัก นักเศรษฐศาสตร์ก็ได้คาดการณ์เอาไว้ว่าในอีก หนึ่งถึงสอง ปีข้างหน้าจะเกิดการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจแบบ K-shape ขึ้นนั่นเองครับผม และ รายละเอียด ของการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจแบบ K-shape นั้น เราก็ได้มีผู้ทรงคุณวุฒิ ที่จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรา นั่นก็คือคุณปิยวัฒน์โชติปทุมนั่นเองครับผม ขออนุญาตเรียนสายคุณปิยวัฒน์นะครับ ฮัลโหล สวัสดีครับ คุณปิยวัฒน์ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณหิรัญสวัสดีครับสวัสดีครับคุณณัฐพรสวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับผมสวัสดีครับ
ครับผมได้ยินได้ยินเสียงชัดเจนนะฮะ
อ่าชัดเจนครับทางนั้นได้ยินเป็นยังไงบ้างครับ
ชัดเจนเหมือนกันครับผม
เจนครับ ท่านครับผมจะมาสอบถาม
ครับผม
ว่าด้วยเรื่องการฟื้นตัวเศรษฐกิจแบบ K-shape นะครับว่าลักษณะของตัว K เนี่ยครับมันมีความสำคัญ กับการฟื้นตัวเศรษฐกิจอย่างไรครับ
อ่าอย่างนี้ก่อนนะครับผมคือชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าเป็นการฟื้นฟูทางเศรษฐกิจรูปแบบของการฟื้นฟูทางเศรษฐกิจ ซึ่งอ่ามันไม่ได้มีแค่ K-shape นะครับอ่ารูปแบบการฟื้นฟูทางเศรษฐกิจเนี่ยมันจะพูดถึงด้วยกราฟนะครับผมซึ่งรูปแบบของกราฟเนี่ยก็จะเป็นเส้นนะฮะมีทั้งชี้ขึ้นชี้ลงอะไรก็แล้วแต่นะครับซึ่งก่อนจะมาเป็น K-shape เนี่ยผมเชื่อว่าทางคุณณัฐพรคุณหิรัญหรือแม้แต่ผู้ชมทางบ้านเนี่ยน่าจะเคยได้ยินทั้งการฟื้นฟูแบบ V shape U shape หรือแม้แต่ W shape ก็มีนะครับผมซึ่งที่คุ้นๆกันหน่อยอาจจะเป็น V shape ก็คือมันจะเป็นรูปแบบของการฟื้นฟูทางเศรษฐกิจก็คือสมมุติว่าเป็น V shape นะครับก็ตัวตัว V เนี่ยก็จะมีทั้งเป็นชี้ลงมาก่อนใช่ไหมฮะแล้วค่อยค่อยๆชี้ขึ้นไปส่วนไอ้ส่วนของที่ชี้ลงมานี่ก็คือเศรษฐกิจในช่วงก่อนหน้านี้มันกำลังถดถอยลงมานะครับจะขาดทุนอะไรต่างๆก็แล้วแต่จนมาถึงจุดหนึ่งมันก็เด้งค่อยๆกลับขึ้นไปอยู่ในจุดเดิมนะครับผมค่อยฟื้นฟูกลับขึ้นไปในจุดเดิม เช่นเดียวกันครับ K-shape เนี่ยก็จะมีทั้งเส้นชี้ขึ้นชี้ลง อยู่ในกราฟเดียวกันซึ่งโดยธรรมชาติของกราฟเนี่ยมันจะมีแค่เส้นเดียวใช่ไหมครับอย่างเช่น V shape เนี่ยก็จะมีแค่เส้นเดียวว่าลงนะแล้วก็ค่อยขึ้นหรือแม้แต่ตัว U ก็จะเป็นเส้นเดียวค่อยๆลงมาฐานตัว U อาจจะกว้างหน่อยอาจจะตกต่ำนานหน่อยแล้วค่อยๆขึ้นไปแต่ K shape จะพิเศษกว่านั้นเพราะว่า K shape เนี่ยจะมีทั้งเส้นที่เป็นเส้นขึ้นไปแล้วก็เส้นลงมาข้างล่างอยู่ในกราฟเดียวกันหมายความว่าอะไรหมายความว่าเศรษฐกิจที่กำลังอยู่ในช่วงนี้นะฮะที่กำลังกล่าวถึงด้วย K-shape ได้เนี่ยเศรษฐกิจในช่วงนั้นเนี่ยจะเป็นช่วงที่มีทั้งกลุ่มธุรกิจทางเศรษฐกิจกลุ่มหนึ่งที่ กำลังค่อยๆเจริญเติบโตขึ้นไปเป็นส่วนของตัว K ที่เป็นแง่งขึ้นไปข้างบนนะฮะที่ชี้ขึ้นไปกลุ่มนั้นกำลังได้ผลประโยชน์ได้กำไร ในขณะเดียวกันเหรียญก็มีสองด้านนะฮะข้างล่างเหมือนกันครับ ข้างล่างที่เป็นเส้นชี้ลงมาข้างล่างก็จะเป็นกลุ่มธุรกิจอีกกลุ่มหนึ่งเหมือนกันที่กำลังขาดทุนหรือกำลังจะปิดตัวลงไม่ได้กำไรถดถอยทางเศรษฐกิจกลุ่มข้างล่างนะก็จะเป็นอย่างนั้นนะฮะ K-shape ก็จะมีลักษณะอย่างนี้นะครับผมก็จะเป็นรูปแบบของการฟื้นฟูทางเศรษฐกิจรูปแบบหนึ่งครับ
อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของตัว K นะฮะที่ คุณปิยวัฒน์ได้อธิบายไปเมื่อสักครู่นี้ ส่วนลักษณะของ K-shape เนี่ยมีความสำคัญและส่งผลกระทบอย่างไรบ้างครับ
ครับผม
ให้คุณปิยวัฒน์อธิบายให้ฟังอีกครับผม
สำหรับเศรษฐกิจประเทศไทยใช่ไหมครับ
ครับ
สำหรับเศรษฐกิจประเทศไทยเนี่ยมีความสำคัญหรือส่งผลกระทบยังไงในช่วง K-shape นะครับคือต้องพูดอย่างนี้ก่อน สำคัญแน่นอนครับเอาเอาแค่ในเรื่องพื้นฐานก่อนการที่เรารู้กราฟของเศรษฐกิจโดยภาพรวมเนี่ย ว่ามันเป็นยังไงว่ามันเป็นรูปแบบไหนการที่เรารู้ว่าเศรษฐกิจในช่วงนี้เป็นรูป K-shape นะทำให้ทางรัฐบาลหรือแม้แต่เอกชนธนาคารกลางอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับสามารถวางแผนได้หรือ กลุ่มธุรกิจต่างๆสามารถวางแผนได้นะครับว่าจะต้องปฏิบัติตัวยังไงในช่วงธุรกิจที่เป็น ช่วงเศรษฐกิจที่เป็นแบบ K-shape อย่างนี้ซึ่งประเทศไทยในช่วงนี้เลยนะฮะกำลังประสบลักษณะของ K-shape อยู่เช่นเดียวกันนะครับผมก็คือตั้งแต่ด้วยด้วยผลกระทบของโควิดที่ผ่านมานะครับตั้งแต่ปีก่อนของปีนี้และโดยเฉพาะในช่วงนี้เนี่ยช่วงจบไตรมาสที่สามของปีหกสี่ขึ้นไตรมาสที่สี่ของปีหกสี่เนี่ยนะครับช่วงนี้เศรษฐกิจของประเทศไทยกำลังเป็น K-shape นะครับเพราะว่าจากมาตรการที่เกิดขึ้นนะครับผมส่งผลกระทบกับกลุ่มธุรกิจหลายกลุ่มอย่างชัดเจนนะครับผมส่งผลให้ จากมาตรการควบคุมต่างๆนะฮะที่ออกมาเนี่ยทั้งการฉีดวัคซีน การควบคุมการล็อกดาวน์การแบ่งพื้นที่จังหวัดออกเป็นสีแดงเข้มสีแดงสีเหลืองหรือการ ประกาศเคอร์ฟิวนะครับห้ามออกจากบ้านเวลาเท่านี้แน่นอนครับส่งผลกระทบกับธุรกิจหลายกลุ่มทำให้มีทั้งกลุ่มที่เป็นขาขึ้นแล้วก็ขาลงนะครับผมขาขึ้นคือกลุ่มไหนขาขึ้นที่เป็น K-shape ข้างบนเนี่ยคือกลุ่มไหนคือกลุ่มที่ได้รับผลประโยชน์หรืออาศัยสถานการณ์ในช่วงนี้นะฮะเอามาพัฒนาของตัวเองได้หรือได้ผลประโยชน์ในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็น telecom นะครับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ซอฟต์แวร์ต่างๆนะครับผมที่หรือแม้แต่การขนส่งนะครับการขนส่งเนี่ยที่คนเราเนี่ยไม่สามารถออกไปไหนมาไหนได้การขนส่งก็จะช่วยให้เราเข้าถึงสินค้าและบริการได้ง่ายขึ้นเช่นเดียวกันครับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อุปกรณ์ซอฟต์แวร์ต่างๆเหล่านี้ เขาจะมา support เรานะครับ support เราในการ work from home อะไรต่างๆกลุ่มกลุ่มนี้นะฮะก็จะเป็นกลุ่มที่อยู่ K-shape ข้างบนขณะเดียวกันครับกลุ่มที่อยู่ K-shape ข้างล่างคือกลุ่มไหนกลุ่มธุรกิจโรงแรมนะครับกลุ่มธุรกิจด้านร้านอาหารกลุ่มธุรกิจด้าน สื่อบันเทิงอะไรต่างๆที่ต้องพบปะผู้คนนะฮะหรือแม้แต่ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์อสังหาริมทรัพย์นะครับให้เช่านะครับผมไม่ว่าจะเป็นออฟฟิศให้เช่านะครับหรือไม่ว่าจะเป็น คอนโดมิเนียมนะครับผม อ่านี่นะครับประเทศไทยในช่วงนี้ก็จะเป็น K-shape ลักษณะนี้นะครับจะมีกลุ่มที่อยู่ข้างบนก็คือกลุ่มที่รับผลประโยชน์ไปแล้วก็กลุ่มที่อยู่ข้างล่างนะครับก็จะสัมพันธ์กับเศรษฐกิจไทยในช่วงนี้เป็นอย่างนี้ครับ
อ๋อครับขอบคุณมากครับแล้วท่านคิดว่าเราจะรับมือกับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้อย่างไรครับ
สำหรับการเปลี่ยนแปลงนะครับจะรับมือยังไงแน่นอนครับการเปลี่ยนแปลงมันต้องมาพร้อม ควบคู่พร้อมๆกันกับคำว่าการปรับตัว แน่นอนครับมันมันจะต้องเปลี่ยนแปลงไปในอนาคตอยู่แล้วนะครับผมในไม่ถึงแม้ว่าจะไม่มีโควิด ถึงแม้ว่าจะไม่มีโควิด อ่ายังไงเราก็ต้องปรับตัวเปลี่ยนแปลงพร้อมกับอนาคตอยู่แล้วแต่โดยเฉพาะในสถานการณ์ทุกวันนี้เรามีโควิดอยู่แล้วปุ๊บเราจะต้องอ่าวางแผนครับสำหรับ เศรษฐกิจในประเทศไทยกลุ่มธุรกิจในประเทศไทยทุกวันนี้ที่เป็น K-shape อยู่เมื่อคุณทราบอย่างนี้แล้วว่าเอ้ยมันมีกลุ่มที่เป็น K-shape กลุ่มที่เขาได้รับผลประโยชน์กลุ่มที่อยู่ข้างบนเนี่ยเขาต้องวางแผนยังไงเขาจะต้องวางแผนปรับตัวในอนาคตแน่นอน โควิดมันอาจจะไม่ได้หายไปนะครับผมมันจะต้องอาจจะต้องอยู่ต่อร่วมกันไปอีกเราจะทำให้มันหายไปไม่ได้หรอกครับอาจจะเหมือนกับเชื้อโรคต่างๆในโลกเนี่ยเราไม่ได้ฆ่ามันได้เราแค่อยู่ร่วมกับมันได้คุณจะต้องวางแผนว่าคุณจะอยู่ร่วมกับมันยังไงเพื่อไม่ให้คุณขาดทุนต่อไปอีกในอนาคตเพื่อให้คุณรักษาผลกำไรของคุณได้นะฮะนี่คือกลุ่มกลุ่มที่อยู่ข้างบนอาจจะวางแผนว่าป้องกันมาตรการโควิดต่างๆมากขึ้นเพื่อให้ปลอดภัยกับผู้ใช้บริการเพื่อให้เขาได้ประโยชน์สูงสุดอะไรต่างๆบริษัทขนส่งที่อยู่ใน K-shape ข้างบนควรจะวางแผนให้มันสะดวกมากยิ่งขึ้นเพื่อให้สะดวกกับผู้ใช้งาน ในขณะเดียวกันกลุ่มที่อยู่ข้างล่าง คุณต้องวางแผนปรับตัวเช่นเดียวกันครับ คุณอาจจะต้องวางแผนปรับตัวว่าธุรกิจโรงแรมเนี่ยอาจจะต้องปิดตัวลงมาไหมเอาห้องต่างๆเนี่ยแปลงไปเป็นอย่างอื่นอาจจะ อาจจะปรับให้ตัวเองไปอยู่ใน K-shape ข้างบนได้โดยการปรับห้องว่างของโรงแรมที่เป็นโกดังใหญ่ๆหรืออาจจะเป็นลานจัด เลี้ยงอะไรต่างๆอาจจะลองปรับมาชั่วคราวเป็นสต็อกสินค้าชั่วคราวเพื่อให้ ธุรกิจอื่นมามาสต็อกสินค้าเพื่อให้เป็นการเพิ่มรายได้ของเราขึ้นมาหรือร้านอาหารสื่อบันเทิงต่างๆร้าน ร้าน กินดื่มต่างๆนะครับควรจะเพิ่มช่องทาง Delivery ขึ้นมานะครับ แน่นอนครับกลุ่มที่ได้ผลประโยชน์ข้างบนเนี่ยยังมีทั้งแพลตฟอร์ม แพลตฟอร์มขนส่งอาหารแอปพลิเคชันยอดนิยมทั้งค่ายเขียวค่ายชมพูค่ายตัวจีนะครับผมซึ่งสามค่ายนี้อำนวยความสะดวกให้กับร้านค้าร้านอาหารที่ได้ปิดตัวไปหรือเปิดร้านไม่ได้ในช่วงที่ผ่านมานะครับร้านค้าที่ยังประสบปัญหาเหล่านี้อยู่อาจจะไปร่วมกับแพลตฟอร์มเหล่านี้แอปพลิเคชันเหล่านี้เพื่อให้ตัวเองเนี่ยจะพอได้รับผลกำไรขึ้นมาเพื่อให้ก้าวต่อไปในอนาคตข้างหน้า ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านเลยแล้วกันนะครับผมที่กำลังประสบปัญหาอะไรต่างๆอยู่ขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับเป็นกำลังใจให้นักธุรกิจชาวไทยทุกคนเช่นเดียวกันครับ
ครับผมก็ต้องขอขอบพระคุณคุณปิยวัฒน์เป็นอย่างมากนะครับที่คอยมาให้ความรู้คำแนะนำดีๆกับทางรายการของเราอยู่ตลอดเลย สำหรับวันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่า
ขอบคุณ
ขอบคุณครับผม
ครับ